กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวธนพร กาศเจริญ ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ขอนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับครูผู้สอนประถมวัย ชื่อผลงานการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย เพื่อพัฒนาความสามารถการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย นับได้ว่าเป็นช่วงโอกาสทองของการเรียนรู้ เด็กจึงควรได้รับการพัฒนา และสร้างเสริมความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ เด็กเจริญเติบโตและพัฒนาได้มากที่สุดในช่วงดังกล่าว อันเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการพัฒนาในช่วงวัยอื่น ๆ ของชีวิตต่อไป ซึ่งมีความสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาที่มุ่งให้ได้รับการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง ในการพัฒนาทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบในครั้งนี้ มีแรงบันดาลใจจากเด็กระดับชั้นอนุบาลอายุ 3 ปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา เพราะเด็กส่วนใหญ่ยังขาดทักษะการเปรียบเทียบ ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ พ.ศ. 2564 ประกอบกับการวิเคราะห์พัฒนาการคุณลักษณะตามวัยของเด็กปฐมวัยอายุ 3 ปี ในปีที่ผ่านมาเด็กมีพัฒนาการทุกด้านผ่านเกณฑ์การประเมิน แต่มีพัฒนาการด้านสติปัญญาบางรายการ โดยเฉพาะทักษะการเปรียบเทียบ ซึ่งทักษะทางคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบเป็นทักษะที่จำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝน เนื่องจากลักษณะการเรียนรู้ดังกล่าว ต้องอาศัยความคิดในการแก้ปัญหา การจัดกิจกรรมจะเน้นให้เด็กได้เรียนรู้การเปรียบเทียบในสิ่งที่เห็น และสิ่งที่สัมผัส เพื่อให้เกิดความสามารถในการคิดรวบยอดเป็นสำคัญ ครูเห็นว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่ดีที่สามารถพัฒนาทักษะของเด็กได้ ด้วยเหตุนี้ครูจึงสนใจศึกษาการพัฒนาทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบของเด็กปฐมวัยด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาความสามารถการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบของเด็กปฐมวัย ได้แก่ความสามารถในการคิดรวบยอด วัตถุประสงค์ ที่ 1 เพื่อให้เด็กได้ฝึกกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างหลากหลายวิธีการ ปฏิบัติกิจกรรมที่แตกต่างจากที่เคยปฏิบัติ และเด็กเรียนรู้อย่างมีความสุข วัตถุประสงค์ที่ 2 เพื่อพัฒนาความสามารถการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบของเด็กปฐมวัย ได้แก่ ด้านความสามารถการคิดรวบยอด ขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จะมีสูงต่ำ ใกล้ไกล มากน้อย หนักเบา สั้นยาว ครูได้สร้างคู่มือการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 15 กิจกรรม และแผนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 15 แผนการสอน และได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ เด็กชั้นอนุบาล 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาจำนวน 10 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ข้อที่ 1 เด็กชั้นอนุบาล 1 มีทักษะได้ฝึกทำกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างหลากหลายวิธีการ และปฏิบัติกิจกรรมที่แตกต่างจากที่เคยฝึกปฏิบัติระดับดีขึ้นไป ข้อ 2 เด็กชั้นอนุบาล 1 มีทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบระดับดีขึ้นไป ขั้นตอนการดำเนินงาน ข้อที่ 1 การจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สัปดาห์ละ 3 วัน วันละ 30 นาที ด้วยการฉีกปะ การพิมพ์ภาพ การพับ การวาดภาพ ต่อเติมภาพ และระบายสี โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1.1 ขั้นนำ คุณครูนำสู่กิจกรรมด้วยการสนทนา หรือการร้องเพลง การท่องคำคล้องจอง และปริศนาคำทาย 1.2 ขั้นดำเนินกิจกรรมจะมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 แนะนำวัสดุอุปกรณ์ ขั้นที่ 2 ร่วมกันสนทนาถึงเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้และหัวข้อนั้นๆ ข้อที่ 3 สาธิตการปฏิบัติกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ข้อที่ 4 แบ่งกลุ่มเด็กเพื่อปฏิบัติกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ข้อที่ 5 เด็กปฏิบัติกิจกรรม และ 1.3 ขั้นสรุป เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆนำเสนอผลงานของตนเองให้เพื่อนและคุณครูฟังค่ะ ผลการดำเนินงานข้อที่ 1 เด็กได้ฝึกกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างหลากหลายวิธีการ และปฏิบัติกิจกรรมที่แตกต่างจากที่เคยฝึกปฏิบัติ และเด็ก ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ข้อที่ 2 เด็กได้พัฒนาความสามารถการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบของเด็กปฐมวัย ได้แก่ ด้านความสามารถในการคิดรวบยอด จำแนกเป็นรายด้านและรายภาพรวม หลังการจัดกิจกรรม สูงกว่าก่อนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ทุกด้าน กล่าวคือ หลังการจัดกิจกรรมมีคะแนนเฉลี่ย 5.20 คิดเป็นร้อยละ 86.67% ก่อนจัดกิจกรรมมีคะแนนเฉลี่ย 3.20 คิดเป็นร้อยละ 53.33% คะแนนความก้าวหน้าเฉลี่ย 2.00 คิดเป็นร้อยละ 33.33% ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานข้อที่ 2 เด็กมีพัฒนาการทักษะความสามารถการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบที่ดีขึ้นค่ะ ผลสัมฤทธิ์ของงาน ข้อที่ 1 เด็กร้อยละ 86.67 เด็กมีความสามารถในการสังเกตจำแนกเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไรในเรื่องปริมาณ ขนาด รูปร่าง สี และรูปทรงเป็นต้น ข้อที่ 2 เด็กร้อยละ 86.67 เด็กรู้ค่า รู้จำนวน หมายถึงความสามารถในการเรียงลำดับมากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามากค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการที่เด็กได้พัฒนาทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบดังนี้ ข้อที่ 1 ทำให้คุณครูทราบผลการพัฒนาทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบของเด็กปฐมวัย หลังที่ได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลที่ 1 ข้อที่ 2 ทำให้คุณครูทราบความแตกต่างของความสามารถในการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบของเด็กปฐมวัยก่อนและหลังจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลที่ 1 ที่ 3 เด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลที่ 1 มีความสามารถในการใช้ทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์การเปรียบเทียบ ได้แก่ ด้านความสามารถในการคิดรวบยอด ข้อที่ 4 เป็นแนวทางให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาประถมวัยนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนารูปแบบการจัดประสบการณ์ของเด็กปฐมวัยในด้านอื่นๆ ให้เป็นตามจุดมุ่งหมายที่กำหนด การเผยแพร่ผลงานมีอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่มผู้ปกครองโดยในไลน์กลุ่ม 2. คณะครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา โดยการ PLC 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา โดยการประชุมศูนย์ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนาปง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน้ำจำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองอ้อค่ะ นี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังในคลิป VTR ในครั้งนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยใน ณ ที่นี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ